เดี๋ยวเรามาทดลองกับขวดยาฉีดกันนะครับ เป็นเครื่องหนีบขวดยาฉีดนะครับ เป็นแบบมือโยกนะครับ มีทั้งแบบไฟฟ้าแล้วก็แบบมือโยกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกับขนาดไซส์นี้ก่อนนะครับ น่าจะอยู่ที่ ยี่สิบ เซนหรือเปล่า นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันเลย นี่เลยนะครับ ขวดเล็กได้นะครับ สวยเลยนะครับ ก็ตัวนี้สามารถปรับขึ้นได้ ขวดเล็กก็ได้ผ่านนะครับ